มาแล้วครับพี่แม่แรงสะพานมือสองตัวนี้ญี่ปุ่นแท้100%นะพี่นะ ขึ้นรถเก๋งรถกระบะได้สบายสบายพี่ราคาก็ไม่แพงพี่ตัวนี้ ของแท้100%พี่มาจากเซียงกงโดยตรงพี่ราคาวันนี้เราลดให้สุดๆพี่มีตั้งแต่สีเงินและสีน้ำตาลนะพี่นะสีน้ำตาลก็ขึ้นรถตู้รถกระบะรถเก๋งพี่ สีน้ำตาลจะมีฐานใหญ่หน่อยนะพี่นะสีน้ำตาลราคาอยู่ที่800 บาทนะพี่นะพร้อมมือหมุนพี่ ส่วนสีเงินราคาอยู่ที่720 บาทพร้อม มือหมุนพี่ หนักอยู่ที่1 ตันนะพี่นะวันนี้ เราเอารถ ใส่รถเทรนเนอร์มาอย่างดีเลยพี่วันนี้ของแท้พี่ จากเซียงกงนะพี่นะ นี้ตัวสีน้ำตาลนะพี่นะที่เขียนว่าโตโยต้าขึ้น1 ตันได้สบายสบายพี่ขึ้นรถตู้รถกระบะได้นะพี่นะตัวนี้เป็นสีน้ำตาลพี่ดูฐานจะใหญ่นะพี่นะพร้อมมือหมุนพี่มีมือหมุนให้ด้วยครับผม ชุดนี้ราคาอยู่ที่800 บาทนะพี่นะราคานี้รวมส่งเก็บปลายทางพี่ เป็นของมือสองญี่ปุ่นพี่แต่สภาพถือว่าสุดยอดมากพี่ตัวนี้ ดูกันให้เยอะจ้ะพี่ใหม่เอี่ยมแกะกล่องนะพี่โอ้โหสุดยอดมือสองแต่ว่าใช้ดีพี่สินค้าเรากล้ารับประกัน10 ปีพี่ ถ้ามีปัญหาเราเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยครับผมอ่ะเรามาดูตัวสีเงินนะพี่นะ นี่เป็นสีเงินพี่ สีเงิน1 ตันพี่ดูโตโยต้าครับผมตัวนี้ ภาษาญี่ปุ่นทั้งนั้นนะพี่ดูของแท้พี่สภาพสุดยอดมือสอง พร้อมมือหมุนพี่ราคาอยู่ที่720 บาทนะพี่นะ ลูกค้าท่านไหนสนใจแจ้งชื่อที่อยู่พี่วันนี้เราขายลดให้สุดๆพี่มาทินเนอร์โดยตรงนะพี่วันนี้ ความสูงของมันก็สูงอยู่ที่15 นิ้วนะพี่นะความยาวก็อยู่15 นิ้วเหมือนกันพี่เหมือนกันหมด น้ำหนัก1 ตันพี่มีทั้งสีน้ำตาล800 บาทพร้อมมือหมุน สีเงินพร้อมมือหมุน720 บาทพี่นะวันนี้เอารถเทรนเนอร์มาส่งให้โดยตรงนะพี่ดู มาจากเซียงกงนะพี่นะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยพี่โอเคครับสวัสดีครับ